ครับผมสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาส่งงานนะครับ Honda GX35 นะครับผม อันนี้ลูกค้านะครับแจ้งมาว่า ใช้งานอยู่ดีๆนะครับผม ดับกลางอากาศนะครับผม อาการดับกลางอากาศก็ ที่ตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คเจอนะครับก็คือ คาบูนะครับผม นะครับคือดับปุ๊บสตาร์ทแล้วไม่ติดนะครับ นะครับแผ่นไดอะเฟรมนะครับพวก นี้นะครับผมก็ หมดสภาพนะครับผมแบนหมดแล้วครับ ไม่แข็งนะครับแต่แบนนะครับก็ไม่แข็งเท่าไหร่ ครับผม แล้วก็ปรับเข็มกระเดื่องนะครับปรับเข็มกระเดื่องให้ไม่เข็มกระเดื่องรู้สึกว่าจะ สึกไปนิดหนึ่งนะครับปรับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับเข็มกระเดื่องน้ำมันในคาร์บูเรเตอร์นะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งของ Honda นะครับที่ เพื่อนเพื่อนช่างนะครับเวลาจะจูน นะครับจูน Honda นะครับหัวจูนตรงนี้นะครับนี่ อยู่ข้างบนนะครับผม เพื่อนเพื่อนช่างบางคนก็ยังอาจจะยังไม่มีเครื่องมือจูนนะครับผม ผมก็ไม่มีเหมือนกันครับผมแต่ผมใช้ตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็น เป็นท่อคอยร้อนของพวกตู้แช่ตู้เย็นนะครับผม นะครับผมเอามาดัดแปลงเอา นะครับแล้วก็ทำหัวให้มันเป็นแบบนี้ครับเอามาเจีย นะครับ เจียหัวให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ไม่โฟกัสนะครับให้มันเป็นรูปตัวดีนะครับตัวดีเข้ากับ เข้ากับคาบู Honda ตัวนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าเป็นของเทียมจะจะจูนง่ายหน่อยนะครับของเทียมจะเป็นแบบนี้นะครับ ของเทียมจะเป็นไขควงแบนนะครับตัวเล็กๆนะครับ อ่าตัวนี้ ถ้าเป็นของเทียมนะครับ Honda จีนนะครับอ่าไม่ใช่ Honda จีนเครื่องจีนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็ ปรับแต่งให้ลูกค้าอีก นิดนึงนะครับปรับจูนปรับแต่งนะครับผมใส่กรองอากาศเปลี่ยนใหม่นะครับผมเพราะว่า ของเดิมนะครับยุ่ยหมดแล้วครับ นะครับอันนี้ก็ มีผลนะครับนี่ทำให้เกิดการอุดตันนะครับของคาร์บูเรเตอร์นะครับผมจ่ายน้ำมันไม่สะดวกจ่ายน้ำมันไม่ดี นะครับผมโอเคเดี๋ยว เรา มาทดสอบสตาร์ทเครื่องทดสอบกันครับ โอเคครับสวิตช์ นะครับ นะครับโอเคครับผมเรียบร้อยครับพร้อมส่งลูกค้าครับขอบคุณครับ